สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนนะคะมาเล่นเกมสล็อตสาวสวยนะ เริ่มต้นตีตะใดดี เริ่มต้นที่สามบาทก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยปรับไปเรื่อยๆเนาะ scatter จะเป็นมันเป็นรูปอะไรอย่างอ่ะ ดูบ่ออกอ่ะ สีเหลืองๆนะคะ ลงสามตัว ได้หมุนฟรีปะหรือเปล่า เอ้ย เอ้ย ลงก่อนนี่ โอ้ บ่ลง มาหลอกล่อบได้นะคะ ไออย่างนี้หมุนสิบรอบยังไม่ได้สักบาท มารอดแฮก้า โอ้พอดู มาแตกเลยอะ เออ ตายห่าละ ตายห่าละ ต่อเนื่องก่อนนี้ อู ได้อยู่ เห็นหน่อย อันนี้คืออย่าง สัญลักษณ์ Y ได้แหมอยู่ ได้แหม เออ มันคืออย่างบ่เข้าใจ ได้แหมแล้ว เอาบ่ได้ สองร้อยสามสิบบาท บ่ตันได้ดูอ่ะ เพราะอย่างมันถึงได้ อ่ะ เดี๋ยวดูก่อน ดูไปเรื่อยๆ สีม่วง อ๋อ ถ้าวายลงช่องกลางหนึ่งตัวก็คือมันก็จะได้เป็นแถวเป็นแถวเป็นแถวเลยอี แม่นก่อ สาวบาทเนี่ย แตกเป็นสิบรอบแต่ได้สาวบาท อืม สาวห้าเอียเอ้ย มันแตกดีแต่แต่แต่ว่ามันอย่างได้เงินน้อยกับบ่ฮู้ดู แตกอลังการงานสร้างมาก แต่ว่าได้หกบาทเอะดู สามบาท โคตรบ่คุ้มเลยอ่ะ เออ จนสลัด จนสลัด ห้าสิบ แหมหน่อย สิบห้าเอะ แหมหน่อย แอะ ร้อยหกบาท เหลือง เออ ได้อยู่ อะยังแหม เจ็ดสิบสองบาท ฮ่า เริ่มจะอิดอกอิดใจแล้วเหรอ แตกกับบ่แตก หมุนฟรีกับบ่มาให้ลุ้นแหมอยู่ เออ เดี๋ยวลองพอไปเรื่อยๆนะคะ อือหือ มัน มีความรู้สึกว่าบ่ค่อยโอเคเลยอะ พอละ มันได้น้อยเดียวอะ ไว้ลงนะ เอ้ย ลงสักกำเหมาะ อยากให้หัวมันเป็นจะได้ ลงกำดะเหลือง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  ป่อเป็นเจ้าเตอะ ลงก่อน โอ้ มาอยากมาเย็นบ่อี เออ โอ้โห สองร้อยแปดสิบ ยังไม่ได้นักหรอ ได้แหมร้อยเจ็ดสิบ ก้อนโตแน่เลย แปดสิบ แหมหน่อย บัดได้ละเหาะ ห้าร้อยหกสิบบาท อยากจะมาก็มาเลยแบบบัดตันตั้งตัวนะคะ แต่ที่แน่ๆคือเมื่อใดหมุนฟรีจะลงตะอันนะ อยากให้รู้ว่ามันเป็นจะได้เนี่ย ลงยากลงเย็นอะ เอ้ย หานี่บ่เฮ้ย มาอยากมาเย็นบ่ เออ จะได้ก้อนโตเห็นไหม แหม สองร้อย ได้มารอบหนึ่งสองร้อยแต่หมุนไปสิบรอบได้สักบาทมันคุ้มวะเนี่ย อืมโห เมินแกอี เออ นั่นเตอะ อืม โห นี่มันลุ้น สามสิบ สาว อู้ สองร้อยสาว เห็นรอบนึง หกร้อย โอ้โห ได้เห็นก่อ ร้อยสี่สิบ อีกอะ หกร้อยสามสิบ โอ้โห ได้เห็นร้อยหก ได้เห็นก่อ ได้เห็นร้อยหนึ่ง เอาแฮม อือหือ ก็ได้เนี่ย สองพันเป็นเก้าพันเก้า อะไรละละละเหมาะขนาด ไปต่อนะคะ ต้นกว่าหมุนฟรีมันจะลงนะ เออ เล่นไปเล่นมาก็ดีดู ก็ใช้ได้อยู่นะคะ สีเขียว เขียว โอ้ แปดสิบ อืม สิบสองบาท มันชักจะเมินเกินไปแล้วกะ อืม เออ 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 มันแตกยากแตกเย็นแต่ละ อืม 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 เขียว อีกะ อีกะว่า หมุนไปเรื่อยๆนะคะ น้องพอ จะได้มันก็ต้องมาเพราะมันจะบอกมาเลยเหรอ แต่เริ่มลาย มันบอกมาเฮ้อแบบ เอ้ย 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 สามแถวลุ้นเหลืองกะเหมาะเหลือง เหลือง โอ้ ก็สีเมาหัวแล้วดอ อืม สัญลักษณ์ เค เจ ถุงทอง เงิน แล้วก็ไออย่างแหมมานะ สีชมพูคืออย่าง ถุงทอง ถุงเงิน เกินไปละ เกินไปละ เอ้ย วายลง มาได้สักบาท รอบนี้พอดอ ได้มาละสองร้อย จะได้เห็มกอ แอะ ต้องสู้ ต้องสู้ มันจะเหลือคนไปไหนนะ หืม ไออย่างนี้ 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 มีให้ลุ้นห้าช่อง ห้าช่อง เหลืองเฮือหาสักก้อนเตอะ เอ้ย ฝนสลาย อืม ฮึอืมฮึอืมฮึอืม กะสีก้ายสีแกนแล้วเหรอ กะเมินแล้วเนี่ย ปอเจ็บคอไปหาหมดละ ก็ยังบ่มาบ่ สีเหลืองได้ก่อ มาได้เห็นอยู่อ่ะ วายลม เออเว้ย วายลงกับบ่ได้ว่ะ เออ เอ้ย มาดู มันบ่ลงตะแตะ เกินไปเนี่ย เอ้ย ลงหากำเตอะ เออ สตางค์ก็จะหมดละ อืม พอไปได้เงา อีลำเหลี่ยอีเฮ้ย เอ้ย เฮ้ย สี่ช่อง มีสี่ลุ้นสี่ช่องลงหากำเตอะหามาเมินละ เอ้ย เนาะ วันนี้บ่ได้มากับดวง ลุ้นกี่รอบกี่รอบกันแล้วเนาะ กับลงสักเดียว ดู วายก็ยังบ่ได้ หมดแตะแตะ หมดแตะแตะ หมดละ บ่มีละ หน้าแห้งละ วันนี้ได้กินข้าวกับน้ำพริกแน่นอน เออเว้ย เออเว้ย เอ้ยลงเหตุกรรมตั้งบ่มีค่าตังละ ลงเหตุกรรมตั้งตังค่ะเหลืออยู่ห้าสิบเนี่ยลงตะลงตะเหลือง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 เออนะ มาตอนที่ตังจะบะมีแล้วอะ ใจความใจหายหมด เออ ได้อยู่ได้ก่อได้ป่ะ โอ้โห ได้ป่ะ อ๋อ เห็นมาได้น้อยเหรอ ตัวคูณเพิ่มห้าละ เอออีกาสามสิบคูณห้าร้อยห้าสิบ จะเพิ่มกำไรตะได สีเหลือง เอ๊ะ ตัวคูณกันหน้าขึ้นติ๊กติ๊ก เฮ้ยต้องหาตีเอแล้วนี่หมุนห้าก็จะบ่มีแล้วเนี่ย สี่ร้อยคูณแปดบอกสี่ร้อยคูณเก้าบอกแม่น่ะโอ้สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบได้เห็นก่ออู้หูอู้หู ป้อเป็นเจ้าก็ ห้าพันสองร้อยแปดสิบบาท อัลละละละมันในตรงนี้ ปอละกะได้แล้วเนี่ยได้แล้วต้องหยุดบวกแล้วก็ต้องถอนนะคะอันนี้คือนักลงทุนตัวจริงนะ หกพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาทกว่าจะมาก็ เจ็บคอไปจัดเมินนะคะกว่าจะมาลุ้นไปจัดเมินก่อนนะโอเคจะไปถอนเงินแล้วนะคะคลิปหน้าก็จะมาเล่นให้พอใหม่เนาะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย